แรนดอมธาตุดินนะคะ แพทเทิร์นความรักที่คุณกำลังดึงดูดอยู่ตอนนี้เป็นแบบใด ก็การพยากรณ์นะคะ เพื่อนๆดูลัคนาเป็นหลักแล้วก็ดูราศีประกอบนะ เพื่อนๆจะเชื่อมโยงแบบโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกได้หมด เรามาดูกันนะคะธาตุดินเรามาเปิดไพ่กันสิว่า คุณดึงดูดความรักแบบเดิมๆซ้ำๆเข้ามาไหม ธาตุดินดึงดูดความรักเดิมๆแบบซ้ำๆเข้ามาไหม Empress เด็กถ้วยนะคะ สี่ดาบ ดึงดูดความรักเดิมๆซ้ำๆเข้ามาไหมคะเนี่ย แล้วก็เป็นไพ่สิบดาบ คุณเลือกที่จะอยู่กับความสบายใจมากกว่านะช่วงเนี้ย ไม่ได้คิดที่อยากจะเอาใครเข้ามาในชีวิตเลย ค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองด้วยไหม โอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์เหรอ ธาตุดินก็ลองผิดลองถูกมาเยอะนะ ในเรื่องของความรักอะ่ะ ก็มีบ้างที่อกหัก อาจจะไปเจอคนที่ทำให้เราไม่ได้รู้สึกสบายใจ ความสัมพันธ์ที่ไม่เฮลตี้กับเราอะ เจ็บมาเยอะ แล้วก็เจ็บหนักด้วยนะธาตุดิน แต่ถามว่าตอนนี้คุณดึงดูดความสัมพันธ์แบบซ้ำเข้ามาไหม <laughs> ธาตุดินต้องระวังอะ ต้องระวังความใจอ่อนของตัวเองให้ดี Empress เด็กถ้วยนะคะ อย่าใช้ความสงสารในการนำพาความรักเข้ามา คือธาตุดินเนี่ย ถ้าจะเอาใครเข้ามาในชีวิตเนี่ย คุณจะเต็มไปด้วยความสงสารอะ รักหรือเปล่าไม่รู้ แต่สงสารเขาไว้ก่อน สงสาร แค่สงสารคุณก็ไปตีความว่ามันเป็นความรักอะ สุดท้ายมันจะเจ็บที่เรานะ เราจะไปรับจบความทุกข์ของคนอื่นไม่ได้ ก่อนที่จะสงสารใคร ธาตุดินต้องสงสารตัวเองก่อนไหม อันดับแรกอะนะคะ เอ่อ คุณจะดึงดูดความรักเดิมๆซ้ำๆก็ต่อเมื่อคุณใช้ความสงสารในการนำทางนะ ฉะนั้นอย่าให้ใครมาเล่นกับความรู้สึกของเรา อย่าให้ใครมามีบทละคร <laughs> กับเราเยอะนะ ถ้าใครก็ตามที่ดราม่า ละครคุณธรรมกับเรามาก บางทีเราก็ต้องดูในความเป็นจริงด้วยว่าเขาแต่งเรื่องมาหลอกเราหรือว่าชีวิตเขามันดราม่าแบบนั้นจริงๆ จำเอาไว้นะธาตุดินสงสารตัวเองก่อน อย่าเพิ่งไปไปรับจบปัญหาหรือความทุกข์ของใครเด็ดขาดเนี่ย เพราะว่าธาตุดินเนี่ยคุณคุณจะเจอคนแบบเดิมซ้ำๆเนี่ยบทดราม่าชีวิตมาเลย เพราะว่าคุณใจอ่อน อย่าไปฟังละครคุณธรรมเยอะนะคะ บทกวีบทกลอะไรอะเลิกนะ ฉะนั้นดูมูดอะไรที่มันเป็นการรักตัวเองบ้างก็ดีอ่ะทีนี้เดี๋ยวกวางขอดูไพ่สิบดาบหน่อยซิธาตุดิน เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า แปดไม้เท้า ด้วยความที่ธาตุดินเนาะ คุณเป็นคนที่มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ฉะนั้นมันก็ไม่แปลกเลยที่จะมีคนเข้ามาเพื่อหลอกเอาผลประโยชน์จากคุณนะ Emperor แต่มันก็จะมีคนที่เข้ามารักคุณจริงๆด้วยนะ มันมีไพ่คู่ขึ้นมา มีไพ่ มีไพ่ soulmate ขึ้นมา กวางจะบอกอะไรให้นะ คู่ของธาตุดิน คนคนนั้นเขาจะไม่มีบทละครคุณธรรมใส่คุณ อืม เวลาที่เขามีปัญหา มีความทุกข์ใจ ส่วนใหญ่คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาชีวิตของตัวเองได้ เขาจะไม่มีดราม่านะคะ เรื่องชีวิตความเป็นอยู่อะไรเขามากหรอก มันเหมือนคนคนนี้จะเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดี และเขาก็ไม่ชอบให้ใครมาสงสาร ถ้าสมมุติใครเข้ามาแล้วมาเล่นบทละครคุณธรรมกับคุณเนี่ย คือคุณต้องคิดไว้เลยว่าเราควรที่จะสงสารเขา หรือเราควรที่จะสงสารตัวเอง ฉะนั้นอย่าใช้ความสงสารนำทางให้เรามองบนความเป็นจริงอะ ฉะนั้นความรักที่ดีที่เหมาะสมกับธาตุดินคือคนที่เขาสามารถดูแลตัวเองได้ เขารักตัวเองมากพอ คนที่มีความรักตัวเองมากพอ มันจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะคะ เผลอๆคนคนนี้เป็นคนในลักษณะแบบสายเปย์ด้วย เพราะว่าเขามีแล้วไง พอเขามีในระดับหนึ่ง เขาก็สามารถที่จะเปย์หรือ support คุณได้ แต่ถ้าใครก็ตามเอาแต่เรียกร้องนะคะ หรืออยากจะให้คุณ support เนี่ย คุณต้องคิดดีๆเลยว่าเขาหวังผลประโยชน์จากคุณไหม ธาตุดินจะเจออะไรแบบเนี้ย จะเจอแต่คนที่ต้องการให้คุณเปย์อะ และสุดท้ายสิ่งที่คุณได้รับการตอบแทนกลับมาคืออะไร คือความเจ็บปวดซ้ำซากไงคะ มาดูซิว่าคุณกำลังดึงดูดคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตธาตุดิน คุณกำลังดึงดูดคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตคะ อัศวินไม้เท้า ธาตุดินกำลังดึงดูดคนแบบไหนเข้ามาในชีวิต ราชินีถ้วยนะ สามเหรียญ ราชาไม้ คุณกำลังดึงดูดคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตตอนนี้ โอ้ แล้วก็มีไพ่ราชาเหรียญ กวางมองว่าธาตุดินนะคะ คุณมีช้อยเข้ามาเยอะนะ ก็คือมีคนเอกลักษณ์ที่มันแตกต่างกันไป มีทั้งคนที่เล่นละครเก่งใส่หน้ากากหาคุณก็มี คนที่เขาจริงจังกับคุณก็มี คนที่เขาจริงใจกับคุณ กวางมองว่ามา มาเยอะอะ หลากหลาย character แต่เพียงแค่ว่าคุณต้องเลือกใครสักคนที่เหมาะสมกับคุณอะแต่คือคนเอกลักษณ์แบบไหนเหมาะสมกับคุณ เอาเป็นว่าคุณควรเลือกคนที่เขาจริงใจกับคุณดีกว่า คนที่เขาเป็นคนดีที่คุณคบหาแล้วคุณรู้สึกสุขใจสบายใจอะ มันก็แล้วแต่ว่าคุณจะชอบแบบไหน คุณจะชอบความตื่นเต้นเร้าใจไหม มีนะประเภทแบบสร้างความตื่นเต้น ความหลงชั่วคราว ชั่วครู่ชั่วคราว ก็มีเข้ามาเหมือนกันนะคะ คนที่มอบรักแท้ให้คุณก็มีเข้ามา สายเปย์ก็มีเข้ามา หรือแม้กระทั่งคนที่มีบทละครดราม่าชีวิตเยอะๆ ก็มีเข้ามาด้วยเช่นกัน นั่นแหละ และธาตุดินก็อาจจะต้อง หามาตรฐานของตัวเองว่าคุณต้องการคนแบบไหนแล้วคุณอยู่ด้วยรู้สึกสบายใจนะคะ ก็เลือกคนนั้นแหละ แต่ว่า การที่คุณจะเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเอกลักษณ์แบบไหนก็แล้วแต่คุณก็ต้องถามใจตัวเองด้วยนะว่าคุณรักเขาไหม แต่ถ้ามันไม่ได้เกิดความรัก แต่คุณเลือกเพราะเหมาะสมเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเราเองก็อาจจะไม่ได้รักเขา แต่เรา เราเลือกเขาเพราะเพียงแค่ว่าเขาเหมาะสม เพราะสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นั้นมันอาจจะเป็นการให้ความหวัง ไปเลยก็ได้นะ มันจะกลายเป็นว่าธาตุดินคุณ คุณเองอาจจะทำผิดในแบบที่คุณไม่รู้ตัว เข้าใจใช่ไหม โอเค อ่ะ มาดูแต่ละคน มาดูคนที่ตื่นเต้น น่าตื่นเต้นแบบ ที่ทำให้ใจคุณสั่นน่ะ แต่มันอาจจะเป็นความหลงนะ มันอาจจะเป็นกิเลสตัณหาราคะนะที่เข้ามา มาดูซิคนที่ เอ่อ มีความตื่นเต้นเร้าใจเนี่ย ถ้าคุณคบกับเขาไปแล้วมันจะเป็นยังไง มาดูซิ ถ้าคุณคบกับเขาไปอ่ะ มันจะเป็นยังไงหรอ สี่ถ้วย หนึ่งเหรียญ แปดเหรียญ ถ้าคุณคบกับเขาไป มันจะเป็นยังไง จะเป็นยังไง ให้ระวังอ่ะ ให้ระวัง คนที่สร้างความตื่นเต้นให้กับคุณ สร้างความเร้าใจให้กับคุณเนี่ย ระวังเขาจะเอาเสน่ห์ตรงนี้มาหลอกใช้หรือ หาผลประโยชน์จากคุณนะ เออ ธาตุดินก็ต้องพิจารณาความรู้สึกของตัวเองว่ากับคนคนหนึ่งอ่ะ เราแค่รู้สึกวูบวาบเฉยๆหรือเปล่า นะ มันเป็นอาการหลงชั่วคราวหรือเปล่า ถ้ามันเป็นกิเลสตัณหาราคะ แล้วคุณถูกดึงดูดเข้าไปอ่ะ แล้วไอ้กิเลสตัวนั้นอ่ะ มันอาจจะทำให้เราเสียทรัพยากรให้เขาไปโดยที่ เราเองอาจจะไม่ได้อะไรนอกจากแค่อาการหลงวูบวาบ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันคุ้มค่า มันคุ้มค่าในการที่คุณจะลงทุน แล้วคุณได้ความตื่นเต้นตรงนี้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นเรื่องที่คุณสามารถซื้อกินได้ อ่ะ พูดตรงๆนะ เออ แต่ถ้าคุณแบบไม่ได้ซีเรียสนะคะ เออ ฉันต้องการความตื่นเต้น ความสัมพันธ์ที่ โอเค ไม่ ไม่ ไม่ต้องผูกพันก็ได้ อ่ะ รักสนุกแต่ไม่อยากผูกพัน ประมาณนี้ ก็แนะนำคุณสามารถซื้อกินได้เลยนะคะ อืม แต่ถ้ามี มีแบบนี้เข้ามาก็จะเป็นประมาณนั้นนะ อ่ะ มาดูซิ แล้วถ้าคุณ อ่า เลือกความสัมพันธ์ที่ เขาเข้ามาแล้ว มอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ จะเรียกว่าเนี่ย อ่ะ เป็นไพ่ราชินีถ้วย ถ้าคุณคบกับคนที่เป็นราชินีถ้วยอ่ะ จะเป็นยังไงคะ ราชินีถ้วย ราชินีถ้วย ราชาถ้วยเนี่ยแหละ ก็จะเป็น เอ่อ ความสัมพันธ์รักแบบจริงจังหน่อยนะ อ่ะ มีความเป็นพ่อเป็นแม่สูงนะคะ มีความเป็นสามีภรรยาสูงอะ ถ้าคุณคบกับเขาเนี่ย ความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไง ถ้าคุณเลือกคนแบบนี้ แฮงแมน แน่นอนมันจะต้องมีพันธะผูกพันเข้ามา ห้าเหรียญนะคะ มีไพ่สองไม้เท้า ต้องถามธาตุดินว่าคุณพร้อมที่จะสร้างครอบครัวไหม ถ้าคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณพร้อมที่จะสร้างครอบครัวแน่นอน คุณจะต้องเสียสละความเป็นอิสรภาพของคุณส่วนหนึ่ง เพื่อที่จะรับผิดชอบอีกคนคนหนึ่งอย่างจริงจัง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรักที่ผูกมัด เป็นความรักที่มองอนาคตร่วมกัน สร้างไปถึงระดับการสร้างครอบครัว คุณ คุณมีศักยภาพมากพอที่จะรับผิดชอบ แล้วก็มีส่วนร่วมในความสัมพันธ์นี้ไหม อืม ถ้าความสัมพันธ์แบบนี้มันอาจจะต้องเป็นช่วงที่ธาตุดินรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้วไง คุณพร้อมในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงการงานนะคะ หรือคนคนนี้เข้ามาอาจจะเข้ามาช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้ แต่มันเหนื่อยนะ แต่ถ้าคุณจริงจังกับความรักแน่นอนธาตุดินคุณจะต้องเหนื่อย มันจะมีความเหนื่อยเข้ามาอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้ามันไม่เหนื่อยมันจะเป็นความจริงจังได้ยังไง มันจะต้องมีการผูกมัด มันจะต้องมีสถานะชัดเจน ถ้าคุณพร้อมที่จะมีแฟนตอนนี้หรือลงหลักปักฐานกับใคร คุณก็ควรที่จะเลือกความรักแบบซีเรียสหน่อยก็คือเนี่ย คนที่เป็นราชินีถ้วย ราชาถ้วยอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะมาดูสายเปย์กันบ้างนะ กวางเห็นราชาเหรียญขึ้นมาใบหนึ่งอ่ะ มีเอกลักษณ์ มี มีสายเปย์มาด้วยนะ อ่ะ สายเปย์เทกระจาด เรามาดูกันนะว่า แล้วถ้าธาตุดินคุณคบสายเปย์ล่ะคะ ถ้าคุณคบสายเปย์ ชีวิตคุณจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ถ้าธาตุดินคบสายเปย์ อ่า เจ็ดดาบมานะ คุณก็ต้องระวังในเรื่องของความเจ้าชู้ อืม ถ้าสายเปย์ไม่เจ้าชู้นี่ จะแนะนำให้ธาตุดินเลือก เลือกสายเปย์อันเนี้ย เก้าไม้เท้า ให้ระวังคนที่มีพันธะนะ คนที่มีเจ้าของแล้วนะ อ่า ห้าดาบเข้ามา ให้ระวังการเปย์ของเขาจะเป็นเรื่องของการทวงบุญคุณด้วยนะจ๊ะ ธาตุดิน มีไพ่ห้าดาบเข้ามา คุณจะไม่ได้แฮปปี้ตลอดรอดฝั่งนะ กับคนคนนี้ จริงๆสายเปย์ดีๆก็มี แต่ถ้าคุณเลือกดีๆนะ กวางมองว่าคนที่เขา อืม ตั้งใจที่จะให้คุณอะ มันก็มี แต่อาจจะต้องเป็นสายเปย์ที่ประกอบด้วยความรักด้วยนะ แต่เนี่ย อย่างที่ไพ่ขึ้นมา คือพลังงานช่วงนี้ของธาตุดิน ถ้าจะมีสายเปย์มาเลย มันจะเป็นสายเปย์ในลักษณะที่ โอเค เขาก็น่าจะมีความแอบแฝงอะไรบางอย่าง ในเรื่องของประโยชน์บางอย่างทางด้านอารมณ์ หรือประโยชน์ในเรื่องความสัมพันธ์แบบ สิบแปด บวก แล้วก็ให้ระวังประเภทคนที่มีเจ้าของแล้วด้วยเนี่ย เข้ามาในชีวิตของเรา อืม ต้องให้ระวังแบบนี้ไว้ให้ดีๆแต่ถ้าสายเปย์แบบไม่ได้มีพันธะผูกพันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะเป็นคนที่มีหลายคนเข้ามานะธาตุดิน อ่ะ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกเปย์โดยเขานะคะ มันอาจจะดีช่วงแรกๆ แต่ช่วงหลังๆ การที่เขาให้อะไรคุณไป เขาอาจจะเอามาคิดเป็นตัวเลขทีหลังก็ได้ อันนี้ก็ต้องระวังคนประเภทนี้ด้วยนะธาตุดิน เออ นะจ๊ะ ก็ไปสแกนเอา <laughs> ว่าเราอยากได้แบบไหน คือธาตุดินคุณจะได้อย่างเสียอย่าง มันจะไม่ได้มี perfect ไปซะหมดทุกอย่างนะคะ อย่างเช่นถ้าคุณต้องการเลือกคนที่รักจริงๆ อย่างเงี้ย รักคุณจริงๆ มีความรักให้คุณจริงๆ คุณอาจจะต้องเหนื่อยที่คุณจะต้องไปสร้างตัวร่วมกัน แต่ถ้าคุณเลือกสายเปย์อย่างเงี้ย อ่า สายเปย์ก็อาจจะเปย์คุณจริง แต่มีความเจ้าชู้หรือเขามีหลายคน หรืออย่างที่ไพ่บอกอาจจะต้องระวังประเภทที่มีเจ้าของแล้วลับๆล่อๆนะคะ หรือมาแบบปกปิดอะไรบางอย่างในแบบที่คุณไม่รู้ พอคุณไปรู้ที่หลังแล้วคุณดันรักเขาเนี่ย ธาตุดินจะเจ็บนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้คือไพ่เตือนนะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ โอกาสที่ธาตุดินจะเลือก ธาตุดินจะเลือกความสัมพันธ์แบบไหน อ่ะ เรามาดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ที่ธาตุดินจะเลือกเนี่ย คุณมีแนวโน้มที่จะเลือกแบบไหนคะ มีแนวโน้มที่จะเลือกแบบไหน สองดาบ ห้าถ้วย Temperance The Star เก้าถ้วยนะ เก้าถ้วย เก้าถ้วยขยายมา กวางมองว่าคุณมีแนวโน้มที่จะเลือกคนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจได้อะ คุณอาจจะเลือก เอ่อ ความสัมพันธ์ที่มา support ทางด้านความรู้สึกและอารมณ์ทางใจ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ อาจจะเป็นเพราะว่าธาตุดินคุณผ่านประสบการณ์ในเรื่องของความรักที่มันผิดหวังมาเยอะนะคะ คุณเองก็ไม่ได้อยากที่จะคบใครเล่นๆเหมือนกัน เนี่ย Temperance มันมีการปรับพลังงานในเรื่องของสภาวะอารมณ์ มีไพ่ The Star คือความสบายใจคนที่ทำให้คุณยิ้มได้แล้วก็มีความสุข ฉะนั้นคุณอาจจะไม่เลือกความสัมพันธ์แบบวูบวาบ หรือความสัมพันธ์ที่ อ่ะ อาจจะมีการให้การเปย์หนักซ้ายหนักขวามากเกินไป แต่ถ้า เอ่อ มีการคาดหวังที่เขาเปย์ให้เราแล้วเราจะต้องให้อะไรกลับแบบนี้คุณก็ไม่น่าจะเอา คุณน่าจะเลือกความสัมพันธ์ที่จริงใจอ่ะ อ่า เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะเป็นความรักเป็นรักแท้อย่างเงี้ยนะ หรือว่าคนที่เข้ามาแล้วมีศักยภาพในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวอารมณ์ประมาณว่าไม่ต้องรวยมากก็ได้นะคะ แต่ขอให้แบบ เอ่อ เขาเป็นคนที่อยู่ข้างๆเราได้ในวันที่เราลำบาก หรือแม้กระทั่งในวันที่เราสุขเขาก็ยังอยู่ตรงนั้น อ่า ธาตุดินก็น่าจะเริ่มมีความจริงจังในเรื่องของความรักขึ้นมาบ้างแล้วนะช่วงนี้ มาดูกันค่ะ และถ้าคุณเลือกคนที่เป็นรักแท้อะ ถ้าคุณเลือกช้อยเนี้ย คนที่เขารักคุณจริงๆอะ ชีวิตคุณจะเป็นยังไงคะธาตุดิน ชีวิตคุณจะเป็นยังไง ถ้าคุณเลือกเขาคนนี้นะ อ่ะ เก้าดาบมา เจ็ดเหรียญ เหนื่อยหน่อยนะ ธาตุดินต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ เดวิล มีการผูกมัดแน่นอน มีการผูกความสัมพันธ์กันเนาะ อาจจะต้องแบบมีความรับผิดชอบเข้ามา คุณอาจจะต้องเหนื่อยขึ้น ทำงานเยอะขึ้น นะคะ มีไพ่เดทอะ อืม สิบถ้วยนะคะ เหนื่อยเพื่อสร้างครอบครัว เพื่อสร้างอนาคตให้กับความสัมพันธ์น่ะ มันจะไม่สบายแน่นอน ถ้าคุณเลือกคนคนนี้ นะคะ แต่ถ้าคุณเลือกสายเปย์คุณก็จะสบาย แต่คุณอาจจะไม่ได้แบบเป็นการสร้างครอบครัวอะไรที่จริงจัง แต่ถ้าคุณเลือกช้อยเนี่ย ช้อยที่ อ่า เขามอบความสบายใจให้คุณนะคะ เป็นรักแท้ เป็นรักของคุณจริงๆเนี่ย มันจะมีการ การสร้างพันธสัญญาและมีความรับผิดชอบร่วมกันนะคะ มีการสร้างเนื้อสร้างตัว หรือคุณทั้งคู่อาจจะต้องทำธุรกิจร่วมกัน หรือผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกัน ไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะ แต่จบดีนะ จบด้วยไพ่สิบถ้วยอะ เหมือนกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่อะ อาจจะช่วยกันสร้างตอนแรกอะ แล้วมันเหนื่อยมากๆนะคะ แต่มันสบายในตอนท้ายนะ ก็เลือกเอานะ ความสุขระยะสั้นกับความสุขระยะยาวเราเลือกอะไร ความสุขระยะยาวคุณอาจจะต้องแบกภาระหรืออะไรเยอะแยะในตอนแรก แต่ตอนท้ายถ้ามันจะเป็นความสุขถาวร ก็เลือกอันนี้แหละ ถูกต้องที่สุดแล้ว แต่ถ้าอยากจะสนุกไปวันๆ ก็ไปเลือกความตื่นเต้นก็ได้ หรือไปเลือกแบบ อ่า สายเปเทกระจาดก็ได้ แต่สายเปอย่างที่บอกคุณก็ต้องดูดีๆว่าคนคนนั้นเขามีแฟนมีเจ้าของไหม นะคะ เขามีครอบครัวมีพันธะอะไร หรือมีเรื่องอะไรที่ปกปิดคุณไหม อันนี้ก็ ต้องดูดีๆนะ มันอยู่ที่เราพิจารณาเลือก มันเหมือนโชคชะตาจักรวาลน่ะ ก็ส่งหลายช้อยมาให้คุณนะ แต่เพียงแค่ว่าคุณต้องเลือกเส้นทางให้กับตัวเองอะว่าโอเคเราจะเอาแบบไหน บางคนก็อาจจะไม่ชอบพันธะอะนะ ไม่ได้อยากมีพันธะผูกมัดอะไรอะ อืม ก็ถ้ารู้สึกไม่เหมาะ ยังไม่พร้อมรับผิดชอบแบบนั้น ยังไม่พร้อมสร้างร่วมกับใคร เราก็ไปเลือกช้อยสถานะที่มันไม่ผูกมัดก็ได้ ธาตุดินคุณมีความเสี่ยงที่จะเจอรักสามเศร้าไหม จริงๆมันมีอยู่แล้วเนาะ มันอยู่ที่เราเลือกอะ ถ้าสมมุติว่าคุณเลือกไปแล้ว คุณเลือกไปแล้ว เลือกอะไรก็ได้อะ คุณเสี่ยงที่จะเจอรักสามเศร้าไหม ธาตุดิน Magician เสี่ยงที่จะเจอรักสามเศร้าไหม ถ้าเลือกความมั่นคงนะ ระยะยาว ธาตุดินจะไม่เจอรักสามเศร้า แต่ถ้าคุณเลือกแบบชั่ววูบชั่ววาบอะ อาจจะเป็นคุณตัวคุณเองด้วยซ้ำที่คุณเปลี่ยน เปลี่ยนแฟน หรือเปลี่ยน เปลี่ยนคู่ เขาเรียกว่า เอ่อ คู่จิ้น เรียกคู่จิ้นแล้วกัน <chuckles> คุณก็จะเปลี่ยนคู่จิ้นบ่อย ถ้าคุณมองเป็นเพียงแค่คู่ คู่จิ้นเฉยๆ คุณก็จะเปลี่ยนคู่จิ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณเลือกคนที่เขาจริงจังอะ แบบเขามีเป้าหมายในเรื่องของการสร้างครอบครัวเงี้ย คือคุณก็จะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่นอกใจคุณ โอเค ตามนั้นน่ะ คือทุกอย่างมันอยู่ที่เราเลือกคนเนาะ ว่าเราอะเลือกคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตนะคะ เรามาดูกัน มาดูกันนะว่าหลังจากนี้ความรักของธาตุดินจะเป็นยังไง หลังจากนี้ความรักธาตุดินจะเป็นยังไง หนึ่งดาบ The Moon นะคะ อัศวินดาบ หลังจากนี้ความรักธาตุดินจะเป็นยังไงหรอ มีไพ่ของพลังงานคู่เทมาด้วยนะ แล้วก็มีพลังงานของไพ่สามดาบเข้ามา ก็อย่างที่บอกแหละ อ๋อ เส้นทางความรักหลังจากเนี้ย คุณมีโอกาสได้พบความสุขที่แท้จริงกับคนที่ ที่เขาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณ หรือถ้ามันจะเป็นความทุกข์ มันก็เป็นความทุกข์ที่คุณอาจจะไปตกหลุมรักทางเลือกที่ผิดก็ได้นะคะ ฉะนั้นไพ่กำลังจะบอกอะไร ไพ่กำลังจะบอกว่าให้เราอะลองเปิดโอกาสเปิดใจให้กับคนที่เขารักเรานะ อืม ลองดูค่ะ ลองดู อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่า เออ ต่อให้เราไม่ได้รัก เอ่อ ต่อให้เขารักเราแต่เราไม่ได้รักเขาคบไปมันก็เป็นความทรมาน จริงๆเราลองคบในลักษณะที่แบบเป็นเพื่อนคุยเป็นอะไรกันก่อน คือดู ดูพลังงานกันก่อน ดู energy กันก่อน อย่าเพิ่งไปตัดสินไวขนาดนั้น หรือถ้าคุณจะเลือกแต่คนที่ถูกใจอย่างเดียวอะ โดยที่คุณไม่ใช้เหตุผลเลยธาตุดินคุณก็มีสิทธิ์เจ็บเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นไพ่กำลังเตือนว่าจริงๆมีโอกาสที่คุณได้พบรักแท้แล้ว แต่มันขึ้นอยู่กับว่ามันถูกใจคุณไหมล่ะ คนคนนั้นอะ คนที่จริงใจมีเข้ามานะ แต่ถูกใจธาตุดินหรือเปล่าเท่านั้นเอง อืม ถ้าถูกใจคือทุกอย่างคลิกลงตัว happy enjoy แต่ถ้าเขารักคุณอยู่ฝ่ายเดียว คุณไม่โอเคกับเขา ไม่ ไม่ถูกใจกับเขา แล้วคุณยังไม่ให้โอกาสเขาได้ลองเลย คือ คืออย่างน้อยๆต่อให้เราไม่ชอบเขาอะ เราก็ควรให้โอกาสเขาลองพิสูจน์ตัวเขาก่อน อย่าเพิ่งไปตัดสินเขา เพียงเพราะแค่ว่าเราไม่ถูกใจ โอเคไหม ไม่งั้นอะ คือรักแท้มันก็จะกระเด็นออกไปไง ทั้งๆที่เราก็มีแล้วเราจะมานั่งบ่นว่าเราไม่เคยเจอรักดีๆเลย มันก็ไม่ใช่นะ บทสรุปค่ะ บทสรุป แปดดาบ หกไม้เท้านะคะ บทสรุปนะ ธาตุดิน ความรักของคุณบทสรุป สามถ้วย แล้วก็มีไพ่ Justice ง่ายๆเลย ถ้าคุณใช้หัวใจแล้วก็สมองควบคู่กัน คุณจะแฮปปี้ คุณจะเจอรักที่ดี ทุกอย่างจะลงตัว ฉะนั้นความรักหลังจากนี้อย่าใช้แค่หัวใจอย่างเดียว แล้วก็อย่าใช้แค่เหตุผลอย่างเดียว คือสองอย่างมันต้องควบคู่กัน นี่คือสิ่งที่ไพ่กำลังจะบอก เพราะว่าถ้าคุณใช้สองอย่างควบคู่กัน คุณจะเลือกความรักได้อย่างถูกต้อง มันจะไม่ใช้ด้วยเหตุผลฝ่ายเดียว และก็จะไม่ใช้ความรู้สึกฝ่ายเดียว โอเคนะ ฝากไว้ตรงนี้ค่ะ อ่ะ มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะ มีชาวตุล มีชาวมีนนะคะ มีชาวกรกฎ มีชาวพิจิก มีชาวมังกร มีชาวธนู ชาวกุม ชาวสิงห์นะคะ ชาวมิถุน นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้ โอเค มีชาวเมษมานะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย